ลองจินตนาการดูสิ ถ้าวันหนึ่งคุณถูกรางวัลที่หนึ่ง30 ล้าน แต่ความดีใจกลับทำให้คุณไล่คนที่รักคุณที่สุดออกจากบ้าน เขาคนนั้นคือ แม่ และเมื่อความจริงเปิดเผยคุณถึงได้รู้ว่าสลากใบนั้นไม่ได้เป็นของคุณเลยตั้งแต่แรก นี่คือเรื่องราวของลูกชายที่หลงในเงิน และแม่ที่ไม่เคยหลงลืมความรัก ตอนจบจะทำให้คุณน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว สายลมยามเย็นพัดผ่านบ้านไม้เก่าที่เงียบงัน เสียงจักจั่นร้องระงมอยู่ไกลๆ ในมือของเก่งมีกระดาษหนึ่งใบที่สั่นสะเทือนหัวใจของเขา รางวัลที่หนึ่ง30 ล้าน เขาอ่านตัวเลขซ้ำหลายครั้ง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เขาหัวเราะออกมา เสียงหัวเราะนั้นดังลั่นไปทั่วบ้าน แม่ของเขาเดินออกมาจากครัวถือแก้วน้ำมาให้ ลูกดีใจเรื่องอะไรเหรอ เก่งเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยความโลภ แม่ไม่ต้องยุ่งของแม่ไม่มีส่วนในนี้ แม่ชะงัก มือที่ถือแก้วน้ำสั่นเล็กน้อย หยดน้ำเย็นไหลลงสู่พื้นไม้เก่า แต่ลูกสลากใบนั้น พอเถอะแม่ เขาตะโกน เสียงสะท้อนกระแทกผนังบ้าน แม่ก้มหน้าเงียบ ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า เธอหันไปเก็บของไม่กี่ชิ้นใส่ถุงผ้าเก่า ก่อนออกจากบ้านเธอหันกลับมามองลูกชายอีกครั้ง แม่ขอไปอยู่ที่วัดสักพักนะลูก เก่งไม่ตอบเขาเพียงมองเงินในจินตนาการ คืนนั้นฝนตกหนัก บ้านทั้งหลังมืดสนิทเหลือเพียงเสียงฟ้าร้อง เก่งนั่งอยู่หน้าทีวีมองข่าวประกาศเลขรางวัลซ้ำ มือของเขากำสลากแน่น รอยยิ้มยังไม่จาง แต่จู่ๆเขาก็เห็นบางสิ่งในมุมกระดาษ ชื่อเจ้าของที่ระบุไว้ ไม่ใช่ชื่อของเขา เขาชะงัก ดวงตาเบิกกว้าง หัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ ในบรรทัดเล็กๆใต้ตัวเลขนั้น เขาเห็นลายมือที่คุ้นเคยอย่างยิ่ง ชื่อของแม่ เก่งค่อยๆยกสลากขึ้นใกล้แสงไฟ มือสั่นเทา เสียงฝนข้างนอกดังหนักขึ้นเหมือนกำลังหัวเราะเยาะเขา เขารู้ทันทีว่า คนที่ถูกรางวัลจริงๆไม่ใช่เขาเลย แม่ต่างหาก คือเจ้าของสลากตัวจริง เขาหยุดนิ่ง สมองว่างเปล่า เสียงนาฬิกาดัง ติ๊กต๊อกก้องอยู่ในหัวเหมือนเสียงคำพิพากษา เก่งจ้องดูชื่อของแม่อยู่นาน ลมหายใจของเขาหนักและสั้น เสียงฝนกระทบหลังคาดังเหมือนกลองตวนใจ เขาค่อยๆนั่งลงกับพื้น หัวใจเต้นแรงแต่ไม่มีจังหวะ ภาพแม่ที่เดินออกจากบ้านเมื่อบ่ายวานผุดขึ้นในหัว มือเหี่ยวย่นนั้น ดวงตาที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน เสียงที่เรียกชื่อเขาเบาๆทุกวัน ทั้งหมดกลับกลายเป็นภาพที่เขาผลักไสด้วยคำพูดของตัวเอง เขายกมือขึ้นกุมขมับ รู้สึกเหมือนโลกกำลังหมุน เสียงฝนกลายเป็นเสียงกระซิบจากอดีต ลูกจ๋าอย่าลืมกินข้าวนะ ลูกจ๋าแม่ฝากสลากไว้ตรงโต๊ะนะอย่าทำหายนะลูก คำพูดนั้นย้อนกลับมาเหมือนคมมีด เขาจำได้แล้ว แม่เป็นคนซื้อมัน แม่บอกว่าเอาไว้ดูเล่นๆเผื่อโชคดี แต่วินาทีนั้นเขากลับไม่คิดเลยว่าจะเป็นใบเดียวกัน เขาลุกขึ้น เดินไปเปิดตู้หาโทรศัพท์ มือสั่นจนทำมือถือหล่นพื้น เขากดเบอร์ของแม่ เสียงสัญญาณดัง ตูด ตูด ไม่มีคนรับ เก่งกัดริมฝีปาก แม่อยู่ที่วัด เขาพึมพำ เขาหยิบกุญแจรถ ออกจากบ้านโดยไม่สนใจฝน หยาดน้ำเย็นซัดเข้าหน้าแต่เขาไม่รู้สึกอะไร ถนนมืด ไฟถนนส่องแสงสลัว เขาขับรถเร็วเกินไป โดยมีเพียงเสียงลมหายใจของตัวเองเป็นเพื่อน ในใจเขามีแต่คำว่า แม่ แม่ เมื่อถึงวัด เสียงฝนยังไม่หยุด ไฟในกุฏิสงฆ์ส่องแสงอ่อนๆผ่านม่านฝน เก่งวิ่งไปที่ศาลา น้ำสาดเข้าเต็มตัวแต่เขาไม่หยุด เขาตะโกนเสียงดัง แม่ แม่อยู่ไหน เงียบ มีเพียงเสียงพระสวดแผ่วเบาในโบสถ์ เขาเดินไปทางเสียงนั้น รองเท้าเปียกจนเกิดเสียง แฉะแฉะทุกก้าว ในแสงไฟสีเหลืองเขาเห็นเงาของแม่ แม่กำลังนั่งพับเพียบอยู่หน้าองค์พระ มือประสานแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม แม่ เสียงของเขาแตกพร่า แม่หันมา ดวงตาแดงก่ำแต่แววตานั้นกลับสงบ ลูกมาทำไมจ๊ะ เก่งคุกเข่าลง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว แม่ผมขอโทษ แม่มองเขาเงียบๆไม่มีคำตำหนิ ไม่มีเสียงโกรธ แม่ไม่ได้ถือสาอะไรลูก เสียงของแม่อ่อนโยนเหมือนสายลม แต่แม่รู้ว่าเงินมันเปลี่ยนคนได้ เก่งส่ายหน้า ไม่แม่ผมผิดเองผมเห็นแก่ตัว แม่สลากใบนั้นมันเป็นของแม่ แม่ยิ้มเบาๆแม่รู้ลูก แม่เห็นตอนลูกดีใจแม่ดีใจด้วย แม่ไม่อยากให้ลูกเสียสติเพราะเงินเพียงแค่กระดาษใบเดียว เก่งก้มหน้า เสียงสะอื้นดังในความเงียบ แม่เอื้อมมือมาแตะศีรษะเขา ลูกยังเป็นลูกของแม่เสมอ เงินไม่ใช่สิ่งที่จะตัดสายเลือดได้ เก่งเงยหน้ามอง แววตาแม่เต็มไปด้วยแสงอบอุ่น เหมือนแสงเทียนที่ยังคงส่องแม้ในคืนมืด เขาอยากพูดอะไรอีก แต่เสียงฟ้าผ่าดังขึ้น สว่างจ้าไปทั่ววัด แม่ยิ้มบางๆลูกกลับบ้านก่อนเธอเดี๋ยวเป็นหวัด แต่เก่งไม่ยอมลุก แม่กลับไปกับผมเถอะครับ แม่ส่ายหน้า ยังไม่ใช่เวลาแม่อยากอยู่ที่นี่อีกหน่อย เธอหันกลับไปกราบพระ เก่งจึงยืนนิ่งอยู่ข้างหลัง ฝนเริ่มซาแต่ใจของเขายังหนัก เขาเดินกลับไปที่รถ หัวใจสับสนระคนโล่ง ขณะขับกลับบ้านเขามองกระจกมองหลัง เห็นภาพเงาของแม่ในแสงเทียนยังไม่ดับ คืนนั้นเขานอนไม่หลับ เขานั่งจ้องสลากอยู่บนโต๊ะ แสงไฟจากหลอดนีออนสะท้อนบนกระดาษ เขาเริ่มคิดถึงอดีต ตอนที่แม่เก็บเศษเหรียญซื้อข้าวให้เขา ตอนที่แม่เดินตากฝนไปตลาดเพื่อหาเงินเล็กน้อย ทุกภาพชัดเจนราวเพิ่งเกิดเมื่อวาน เขายกมือแตะสลาก ความเย็นของกระดาษแผ่วผ่านปลายนิ้ว เหมือนเตือนว่านี่ไม่ใช่ของเจ้า รุ่งเช้า เขาขับรถกลับไปที่วัดอีกครั้ง ท้องฟ้าโปร่ง กลิ่นดินหลังฝนอบอวลในอากาศ เสียงนกเริ่มร้องรับวันใหม่ เขาเดินเข้าไปในศาลา แต่กุฏิที่แม่อยู่กลับว่างเปล่า พระรูปหนึ่งเดินออกมา มาหาโยมแม่เหรอ เก่งพยักหน้า ครับท่านอยู่ไหนครับ พระรูปนั้นนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบเสียงเบา เมื่อคืนโยมแม่ของโยมท่านนั่งสมาธิอยู่แล้วท่านก็จากไปอย่างสงบ โลกทั้งใบของเก่งหยุดหมุน เสียงของพระเลือนหาย แสงแดดเช้ากลายเป็นหม่น หัวใจเขาเหมือนถูกบีบ เขาทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลไม่หยุด แม่ เสียงเรียกนั้นแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน ในมือเขายังถือสลากใบนั้นแน่น เขามองตัวเลขมองชื่อแม่ ทุกอย่างชัดเจน แม่จากไป แต่สิ่งที่แม่ทิ้งไว้ไม่ใช่เงิน คือความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เขากลับบ้านพร้อมกับความว่างเปล่า บ้านหลังเดิมเงียบสนิท กลิ่นแกงที่แม่เคยทำยังติดอยู่ในหม้อ เขานั่งลงบนพื้น มองรอบๆ รู้สึกว่าทุกอย่างเย็นชาโดยไม่มีแม่อยู่ เก่งเอาสลากใส่กรอบ วางไว้หน้ารูปถ่ายแม่ จุดธูปหนึ่งดอก แม่ครับเงินนี้ผมจะไม่ใช้ ผมจะสร้างโรงทานให้แม่ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง เหมือนมีใครมากระซิบข้างหู แม่ภูมิใจในตัวลูกนะ น้ำตาเก่งไหลอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งการตื่นรู้ เขาเริ่มใช้เงินรางวัลอย่างระมัดระวัง สร้างโรงทานแจกอาหารฟรีทุกวันพระ สร้างศาลาเล็กๆให้คนมาพักพิง ทุกครั้งที่มีคนยิ้ม เขารู้สึกเหมือนแม่ยิ้มอยู่ด้วย เวลาผ่านไปหลายเดือน ชื่อของเก่งเริ่มเป็นที่รู้จักในหมู่ชาวบ้าน แต่เขาไม่เคยพูดถึงเงินรางวัลอีกเลย คืนหนึ่งเขากลับไปที่วัด ยืนหน้าศาลาที่แม่เคยนั่ง เสียงจิ้งหรีดร้องเบาๆ เขาหยิบสลากใบนั้นออกมา วางไว้บนแท่นบูชา แล้วหลับตา แม่ครับ ผมคืนให้แล้วนะ ลมพัดอ่อนๆ กลีบดอกลีลาวดีปลิวตกใส่มือเขา เก่งยิ้ม รู้สึกเหมือนแม่อยู่ใกล้เหลือเกิน ตั้งแต่นั้นมา เขาไม่เคยมองเงินว่าเป็นสิ่งสำคัญอีก เขามองใจคนมากกว่า และทุกเช้า ก่อนออกไปทำงาน เขาจะพูดเบาๆหน้ารูปถ่ายแม่ แม่วันนี้ผมจะทำให้ใครสักคนยิ้มได้อีกหนึ่งคน เสียงลมยามเช้าพัดผ่าน เหมือนคำตอบจากฟ้า เช้าวันนั้นท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านเป็นสีทองอ่อน แสงแรกของวันส่องผ่านยอดไม้ เสียงไก่ขันแว่วมาแต่ไกล เก่งยืนอยู่หน้าศาลาเล็กๆที่เขาสร้างขึ้น หลังคาสังกะสีสะท้อนแสงแดด ข้างในมีโต๊ะยาวสำหรับวางอาหาร หญิงชราคนไร้บ้านเด็กนักเรียนและคนงาน ทยอยเดินเข้ามา แต่ละคนมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะที่เบาและอบอุ่น กลิ่นข้าวสวยร้อนๆ ผสมกับกลิ่นแกงที่กำลังต้มในหม้อใหญ่ ลอยฟุ้งทั่วบริเวณ เก่งยกมือไหว้พระที่มาร่วมสวดมนต์ แสงเทียนส่องแสงสะท้อนในดวงตาเขา เหมือนดวงดาวที่ส่องอยู่ในใจ หลังจากพระให้พร เขาเดินออกมาที่ลาน เด็กชายคนหนึ่งวิ่งมาหา ลุงครับวันนี้มีขนมไหมครับ เก่งหัวเราะเบาๆ ยื่นถุงขนมให้ มีสิจะลุงเตรียมไว้เยอะเลย เด็กคนนั้นยิ้มกว้าง วิ่งกลับไปหากลุ่มเพื่อน เก่งมองภาพนั้นด้วยสายตาอบอุ่น ในใจรู้สึกถึงความสงบที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ไม่ใช่เพราะเงิน แต่เพราะความหมายของชีวิต เขาหันไปมองรูปถ่ายแม่ ซึ่งตั้งอยู่ตรงมุมศาลา ในรูปแม่ยิ้มอ่อนโยนเหมือนเคย ใต้รูปนั้นมีสลากรางวัลใบเดิม ใส่กรอบกระจกใส และมีดอกไม้สดวางไว้ข้างหน้า ทุกเช้าเขาจะเปลี่ยนดอกไม้ ไม่ใช่เพราะพิธี แต่เพราะอยากบอกแม่ว่า แม่ครับผมยังอยู่ตรงนี้ผมไม่ลืม หลายปีผ่านไป โรงทานของแม่กลายเป็นที่พึ่งของหลายคน ผู้คนเรียกที่นี่ว่า โรงทานแม่สายทอง ตั้งชื่อตามแม่ของเขา มีคนมาบริจาค มาช่วยทำอาหาร มาทำความสะอาด ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ที่นี่มีแต่ความอบอุ่นเหมือนบ้าน เก่งยิ้มทุกครั้งที่ได้ยิน แต่ลึกในใจเขารู้ว่าไม่ใช่เพราะเขา มันเป็นเพราะแม่ แม่ที่แม้จะจากไป แต่ยังอยู่ในทุกการกระทำของเขา คืนหนึ่ง เก่งนั่งอยู่ที่ศาลา สายลมพัดเบาๆ กลิ่นดอกลีลาวดีปลิวมาตามลม เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า ดวงดาวส่องแสงระยิบระยับ บางดวงดูเหมือนยิ้มให้ เขาคิดถึงวันเก่า วันที่เขาตะโกนใส่แม่ วันที่เขาเห็นชื่อแม่บนสลาก วันที่เขารู้สึกว่าโลกทั้งใบพังลงตรงหน้า แต่ตอนนี้ ความรู้สึกเหล่านั้นกลับกลายเป็นบทเรียน เขาพูดเบาๆกับท้องฟ้า แม่ครับ ถ้าไม่มีวันนั้นผมคงไม่รู้ว่าผมรักแม่มากแค่ไหน เสียงลมเหมือนคำตอบจากที่ไกล อ่อนโยนจนทำให้น้ำตาไหล เขายกมือไหว้รูปแม่ ขอบคุณนะครับที่ไม่ทิ้งผม หลายเดือนต่อมา มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินทางมาหาเก่ง แต่งตัวสุภาพ ถือกล่องเอกสารในมือ คุณเก่งใช่ไหมครับ ผมมาจากกองสลากครับ เก่งชะงัก ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ ชายคนนั้นยิ้ม เราได้รับแจ้งจากธนาคารว่าเงินรางวัลที่เหลืออยู่ยังไม่ถูกเบิกทั้งหมดครับ มีอยู่ส่วนหนึ่งที่คุณแม่ของคุณเก็บไว้ในบัญชีพิเศษเพื่อใช้ตามวัตถุประสงค์ของเธอ เก่งขมวดคิ้ว บัญชีพิเศษ ชายคนนั้นพยักหน้า ครับคุณแม่ของคุณเขียนไว้ในพินัยกรรมว่าเงินส่วนนี้ให้ใช้สร้างโรงเรียนเล็กๆสำหรับเด็กยากจนในหมู่บ้าน เก่งนิ่ง หัวใจเต้นแรงอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความโลภ แต่เป็นความซาบซึ้ง แม่คิดไว้ขนาดนั้นเลยเหรือครับ เสียงของเขาเบาจนแทบไม่ได้ยิน ชายคนนั้นยื่นเอกสารให้ ครับท่านเขียนไว้ชัดเจนพร้อมระบุชื่อผู้จัดการโครงการไว้ด้วยครับ เก่งเปิดดู ในเอกสารมีชื่อของเขา ให้ลูกชายของฉันเป็นผู้ดูแลเพราะแม่เชื่อว่าเขาจะทำด้วยใจไม่ใช่เพราะเงิน น้ำตาเก่งไหลทันที เขาเงยหน้ามองรูปแม่ ราวกับแม่ยังอยู่ตรงนั้น แม่ครับ ผมสัญญาผมจะทำให้ดีที่สุด หลายเดือนต่อมา เสียงค้อนเสียงเลื่อยและเสียงหัวเราะของคนงาน ดังก้องอยู่ทั่วลานกว้าง ตึกเล็กๆเริ่มขึ้นเป็นรูปเป็นร่าง บนป้ายไม้หน้าตึกมีคำเขียนไว้ว่า โรงเรียนแม่สายทอง เด็กๆในหมู่บ้านมารวมตัว ถือช่อดอกไม้ในมือ ร้องเพลงสั้นๆที่พวกเขาซ้อมไว้ เสียงเพลงนั้นเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ แม่คือแสงแม่คือรักแม่คือทาง เก่งยืนฟังอยู่ข้างหลัง น้ำตาไหลแต่ยิ้ม เขามองเห็นแม่ในทุกใบหน้า ในทุกเสียงหัวเราะของเด็กๆหลังพิธีเปิดเขาเดินไปนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ หยิบสลากรางวัลใบนั้นขึ้นมาดูอีกครั้ง มันเริ่มซีดสีหมึกเลือน แต่สำหรับเขามันมีค่ามากกว่าเพชรทองใดๆเขาเก็บมันไว้ในสมุดบันทึก เขียนบันทึกหน้าใหม่ด้วยลายมือของตัวเอง สลากใบนี้ทำให้ผมเสียแม่แต่ก็ทำให้ผมได้เจอหัวใจของแม่ในตัวผมเอง แม่จากไปพร้อมรอยยิ้มส่วนผมจะอยู่ต่อไปพร้อมรอยยิ้มของแม่ในใจ หลายปีผ่านไป เก่งกลายเป็นชายชรา ผมขาวแต่แววตายังอบอุ่น เขายังอยู่ที่โรงทาน ยังตักข้าวยังยิ้มให้ผู้คนเหมือนเดิม เด็กๆรุ่นใหม่เรียกเขาว่าลุงเก่ง และโรงเรียนแม่สายทองก็ขยายใหญ่ขึ้น มีทั้งห้องเรียนห้องสมุดและสนามเด็กเล่น เก่งชอบไปยืนมองเด็กๆวิ่งเล่น เสียงหัวเราะของพวกเขาเหมือนเสียงหัวใจที่ยังเต้นต่อ บางครั้งเขาจะนั่งมองรูปแม่ พูดเบาๆแม่ครับเด็กพวกนี้เก่งมากเลยนะครับ เย็นวันหนึ่ง แสงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า เก่งนั่งอยู่หน้าศาลา ลมพัดผ่านเบาๆเขาหลับตา ฟังเสียงระฆังจากวัดที่อยู่ไม่ไกล เสียงนั้นดังนุ่มนวล คล้ายเสียงแม่ที่เรียกเขาในวัยเด็ก เก่งได้เวลาข้าวเย็นแล้วลูก เขายิ้ม ดวงตาปิดลงอย่างสงบ ในความเงียบ มีเพียงเสียงลมและเสียงเด็กๆที่ยังวิ่งเล่นอยู่ไกลๆรุ่งเช้า ชาวบ้านพบเก่งนั่งพิงเสาอยู่ที่ศาลา ใบหน้ามีรอยยิ้ม มือข้างหนึ่งยังถือรูปถ่ายแม่ มืออีกข้างวางบนสลากใบนั้น ไม่มีใครร้องไห้ ทุกคนยกมือไหว้ เพราะพวกเขารู้ว่าชายคนนี้ ไม่ได้จากไปด้วยความเศร้า แต่จากไปพร้อมความสงบของหัวใจ เสียงลมพัดกลีบดอกลีลาวดีปลิวไปตามทาง ตกลงบนสลากรางวัล เหมือนแม่มารับลูกกลับบ้าน หลายปีต่อมา เด็กๆที่เคยได้รับอาหารจากโรงทาน เติบโตขึ้นกลับมาช่วยกันดูแลที่นี่ต่อ บางคนเป็นครูบางคนเป็นหมอ แต่ทุกคนจำชื่อแม่สายทองได้ขึ้นใจ ที่มุมหนึ่งของโรงเรียน ยังมีป้ายไม้เล็กๆเขียนด้วยลายมือว่า เงิน30 ล้านไม่เคยยิ่งใหญ่ไปกว่าใจของแม่ ใต้ป้ายมีดอกไม้สดวางไว้เสมอ และทุกครั้งที่ลมพัดผ่าน เสียงลมจะเบาเหมือนเสียงผู้หญิงคนหนึ่ง กระซิบว่า ลูกจ๋าแม่อยู่ตรงนี้เสมอ หลายสิบปีต่อมา มีนักข่าวหนุ่มคนหนึ่งมาทำสารคดี เขาเดินชมรอบโรงเรียน เห็นรูปถ่ายเก่งและแม่ตั้งอยู่คู่กัน เขาถามครูรุ่นเก่า ใครคือคนในรูปนี้ครับ ครูหญิงคนนั้นยิ้ม ผู้ชายคนนั้นคือคนที่ใช้เงินรางวัลทั้งชีวิตเพื่อคนอื่น และผู้หญิงในรูปคือแม่ของเขาผู้ให้กำเนิดทั้งเขาและความดีที่ไม่เคยดับ นักข่าวพยักหน้า เขาจ้องภาพนั้นอยู่นาน ในใจรู้สึกอุ่นอย่างประหลาด เขาเขียนคำบรรยายใต้ภาพว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของโชคจากลอตเตอรี่ แต่มันคือโชคจากหัวใจของแม่ ที่ทำให้ลูกชายได้เรียนรู้ว่า ความรักที่แท้จริงไม่ต้องแลกด้วยเงิน เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าในวันนั้น เสียงเด็กๆยังคงหัวเราะ เสียงช้อนกระทบจานยังดังในศาลา ลมเย็นพัดผ่านดอกไม้ กลิ่นหอมลอยไปทั่ว และในเงาแสงอาทิตย์สุดท้าย ราวกับเห็นภาพของแม่สายทอง ยืนยิ้มอยู่ข้างลูกชายของเธอ มือของแม่วางบนไหล่ลูก สายตาเต็มไปด้วยความภูมิใจ ไม่มีคำพูดใดอีก มีเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยความรัก และนั่นคือจุดจบของเรื่องราวทั้งหมด จุดจบที่ไม่ได้ปิดด้วยเศร้า แต่เปิดด้วยความเข้าใจ เพราะในที่สุด เก่งได้รู้ว่า สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตไม่ใช่เงิน30 ล้าน แต่คือหัวใจของแม่ ที่ยังคงอยู่ ในทุกลมหายใจของเขา และในทุกความดีที่ยังส่งต่อ